กลุ่มกระจูดบ้านทอนอามานตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ สินค้าที่เด็ดๆก็มีกระเป๋า กระเป๋าหิ้ว กระเป๋าสะพาย มีตะกร้าก้นกลม มีกล่องสี่เหลี่ยม กระบุง ถาดผลไม้ ซองเอกสาร แล้วก็เสื่อปูนั่งปูนอนค่ะ จุดเด่นของเราคือเราจะไม่เน้นปริมาณ เราจะเน้นคุณภาพ ถ้าสมมติว่าลูกค้าสั่งมาเอาสีอะไร เราก็ต้องทำให้ตรงสเปคที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ลายของเราจะเป็นลายโบราณ ลายดั้งเดิม กระจูดของเราเป็นกระจูดเส้นเล็ก ยิ่งใช้ยิ่งแวว ต่างจากที่อื่นคือของเราเน้นลายภูมิปัญญาของท้องถิ่น ถ้าใครสนใจกระเป๋าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราที่ผลิตขึ้นมาโดยแม่บ้านในชุมชน ก็ขอเชิญติดต่อมาได้ เรามี ID Line เรามีเบอร์โทรศัพท์คือ 0862896671
สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด หรือสั่งซื้อผ่านทาง Line ID ทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ได้เลย